งานสัมมนาพระธรรมวินัยครั้งที่ ยี่สิบสอง ห้องพื้นฐาน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องถามตอบปัญหาพระวินัย โดยคณะพระเถระ พระวิทยากร และผู้เข้าร่วมสัมมนา
มีพระบางรูปชอบดูถูกเหยียดหยามผม ว่าตัวผมรักษาวินัยหรือมีศีลไม่เท่าเขา เขานั้นรักษาศีลได้ดีกว่าเช่นกล่าวว่า ผมอ่านตามเลยนะครับพวกพระวัดบ้านจับเงินจับทองรักษาศีลได้ไม่เท่าเราดีไม่เท่าตัวเรานะครับแล้วท่านก็ทำเป็นเครื่องหมายดอกจันว่าการคิดอย่างนี้สมควรไหมครับอย่างนี้นะครับ ก็ตอบสั้นๆนะครับการคิดอย่างนี้ไม่สมควรครับ ก็คือว่า จริงๆแล้วจุดประสงค์ในการรักษาพระวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับก็อย่างที่พระอาจารย์อมรชัยบอกไว้สักครู่นะครับเป็นพื้นฐานนะครับเพื่อการขัดเกลายิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับศีลเป็นอะไรเป็นเหมือนกับเบื้องต้นของพรหมจรรย์ใช่ไหมครับเมื่อรักษาศีลได้ดีแล้วโอกาสที่จะไปเจริญสมถวิปัสสนายิ่งยิ่งขึ้นไปก็จะบริบูรณ์ได้ใช่ไหมครับทีนี้ถ้ากรณีคิดอย่างนี้ท่านก็บอกว่าไม่ไม่สมควรขอโอกาสยกตัวอย่างใน สมันตปาสาธิกานะครับท่านก็จะวางหลักแนวการศึกษาพระวินัยให้เรานะครับมีสามอย่างด้วยกัน ประการแรกถ้าเกิดคิดอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนอลัคทู อลัคตูใช่ไหมครับคือการเรียน แบบจากงูงูพิษข้างหางก็คือท่านไม่แนะนำให้เรียนเพื่อเอาไป ไปโต้แย้งไปอะไรอย่างนี้เพื่อไปข่มคนอื่นนะพูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นการเรียนนะครับเพื่อขัดเกลาตนเองแล้วก็เพื่อนะครับนำความรู้ที่มีเนี่ยอาจจะไปแนะนำกับ ภิกษุบางรูปบางท่านที่อาจไม่ได้มีโอกาสศึกษาอย่างเรานะครับแต่การที่จะไปแนะนำก็ต้องมีการตั้งจิตเมตตาไว้เป็นเบื้องต้นนะครับไม่ใช่เป็นการลักษณะของการไป ไปดูถูกดูแคลนนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เขารับฟังเรานะครับก็ก็น้อยแล้วก็อาจจะมีปฏิฆะเกิดขึ้นได้แล้วส่วนตัวเองถ้าเรานะครับเอามานะขึ้นหน้าแล้วเป็นยังไงครับ เอออกุศลนำแล้วเนาะโอกาสที่ที่มันจะได้ผลบริบูรณ์ก็ไม่ใช่แล้วก็ผิดกับหลักการที่พระผู้มีพระภาคได้วางไว้แต่ต้นนะครับผมฉะนั้นการเรียนวินัยจริงๆแท้ที่จริงแล้วท่านต้องการอะไรครับเรียนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ภัณฑาคาริกใช่ไหมครับทำมาผู้รักษาเรือนคลังแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบไหนครับเป็นแบบสลัดนะเพื่อที่จะให้พ้นไปจากภพนั่นเองนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดคิดอย่างนี้นะครับไม่ว่าใครเนาะคงคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเรื่องของการรักษาวินัยอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมมองว่าเป็นทุกๆเรื่องแหละเพราะว่าการคิดลักษณะว่าเราดีกว่าเขาเขาดีกว่าเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับจัดอยู่ใน มานะเนาะในมานะซึ่งก็จัดอยู่ใน เก้าหมวดนั่นละกันก็ลองไปดูนะครับว่าเป็นยังไงซึ่งแน่นอนที่สุดว่ามานะเราก็ทราบอยู่ว่าเป็นกิเลสนะครับอย่างอย่างหนึ่งนะครับ ถึงจะเป็นเรื่องของการรักษาพระวินัยก็ดีแต่ถ้าเรามีมานะอย่างนั้นก็ถือว่าไม่ไม่ถูกต้องขอตอบไว้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคำถามข้อแรกของของท่านก็ <laughs> ได้รับการนะครับได้ตอบไปยาวแล้วท่านอาจารย์ก็ตอบไปยาวแล้วก็หวังว่านะครับในส่วนของการทำปัญหาตรงนี้เนี่ย นะครับผมอยากให้ประเด็นนี้นะครับคือการถามปัญหาลักษณะนี้เนี่ยก็เพื่อว่าผมก็หวังว่าให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ถามด้วยนะครับเราอย่าถามเพราะว่าอาจจะมองว่าเออทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าการถามคำถามเนี่ยนะครับมันได้ประโยชน์ทั้งผู้ฟังแล้วก็ผู้ถามด้วยจะยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นเพราะว่าท้ายที่สุดเรามุ่งหวังเพื่ออะไรครับเพื่อเราเป็นผู้ที่ รักษาพระวินัยนะครับแล้วก็รักษาใจตนเองด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะขอนะครับ คงผ่านไปคำถามต่อไปเลยก็นิมนต์ท่านอาจารย์นะครับ